ยุโรปเป็นทวีปที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนานและความมั่งคั่ง แต่ภายในทวีปนี้ก็ยังมีหลายประเทศที่ต้องเผชิญกับความยากจนและความท้าทายทางเศรษฐกิจ ซึ่งแน่นอนว่าคนที่อาศัยอยู่ในประเทศร่ำรวยก็จะมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าประเทศอื่นๆ และประชาชนที่อาศัยอยู่ในประเทศยากจนก็จะมีวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ถึงอย่างนั้นคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าในประเทศที่ยากจนเหล่านี้ก็ยังมีสาวสวยอยู่มากมาย เพราะอย่างที่เรารู้กันว่าสาวยุโรปพวกเธอมีผิวพรรณที่สวย หน้าตาดี และมีหุ่นที่ชายไทยหลายคนนั้นใฝ่ฝัน ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูประเทศที่ยากจนในยุโรป และสาวสวยในแต่ละประเทศ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีประเทศไหนบ้างที่ยากจน และสาวๆในประเทศพวกนี้จะสวยมากขนาดไหน แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ มอลโดวา สำหรับมอลโดวาเนี่ยเป็นประเทศเล็กๆที่ตั้งอยู่ในยุโรปตะวันออก มีประชากรเพียง 2.6 ล้านคน แต่ประเทศนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในยุโรป ซึ่งสำหรับข้อมูล GDP ต่อหัวประชากรของมอลโดวาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,500 ดอลลาร์ในปีล่าสุด ประชากรส่วนใหญ่ทำงานในภาคการเกษตร แต่การพัฒนาเศรษฐกิจยังคงถูกจำกัดด้วยปัญหาทางการเมือง และการพึ่งพาเศรษฐกิจของรัสเซียสำหรับสาวๆมอลโดวานะครับพวกเธอก็มีหน้าตาที่เรียกได้ว่าสวยจริงๆ และมอลโดวานั้นก็ยังเป็นหนึ่งในประเทศที่ขาดแคลนผู้ชายมากที่สุดในโลกด้วย ประชากรในประเทศส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิง ผู้ชายนั้นไม่ค่อยจะมี จึงทำให้ในตอนนี้ประเทศมอลโดวาติดท็อปขาดแคลนผู้ชายมากที่สุดในโลก แต่ต้องบอกเลยนะครับว่าผู้หญิงในประเทศนี้นั้นพวกเธอสวยกันจริงๆ ยูเครน สำหรับยูเครนนั้นนะครับแม้ว่าจะเป็นประเทศที่มีพื้นที่กว้างใหญ่และมีทรัพยากรธรรมชาติที่มากมาย แต่ความไม่มั่นคงทางการเมืองและความขัดแย้งในประเทศทำให้เศรษฐกิจของยูเครนตกต่ำอย่างต่อเนื่อง ข้อมูล GDP ต่อหัวของชาวยูเครนเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 3,800 ดอลลาร์สหรัฐ เนื่องจากมีการคอร์รัปชันและความไม่แน่นอนทางการเมือง ก็เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เศรษฐกิจไม่สามารถพัฒนาไปได้อย่างเต็มที่สำหรับสาวยูเครนหลายคนเนี่ยอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับว่าพวกเธอหน้าตาเป็นยังไง แล้วจะสวยมากขนาดไหน ผมต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าสาวยูเครนนั้นหน้าตาก็คล้ายๆกันกับสาวรัสเซียเลย แต่จะสวยกว่าหรือเปล่านั้นก็อยู่ที่ใครจะเป็นคนพิจารณา ซึ่งเมื่อดูวิดีโอนี้แล้วคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับสาวยูเครนกันบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นั่นก็คือยูเครนก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ขาดแคลนผู้ชายมากที่สุดในโลกด้วย แอลเบเนีย สำหรับแอลเบเนียตั้งอยู่ในคาบสมุทรบอลข่าน เป็นประเทศที่ผ่านความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและสังคมมาบ่อยครั้ง แต่อัตราการพัฒนาเศรษฐกิจยังคงช้า ประชาชนส่วนใหญ่นะครับก็ยังมีรายได้ต่ำ ข้อมูล GDP ต่อหัวของแอลเบเนียอยู่ที่ประมาณ 5,200 ดอลลาร์สหรัฐ ประเทศนี้มีอัตราการว่างงานสูง และเศรษฐกิจก็ยังคงพึ่งพาการส่งออกสินค้าเกษตรและการท่องเที่ยวสำหรับสาวๆในประเทศนี้พวกเธอก็มีความสวยในสไตล์ของตัวเอง เช่นเดียวกันกับในภาพนี้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศที่มีรายได้ต่อหัวของประชากรต่ำ แต่สาวๆในประเทศนี้ก็ยังคงนิยมแต่งตัวแต่งสวยเพื่อหวังจะมัดใจหนุ่มๆ เช่นเดียวกันกับสาวๆในประเทศอื่น และต้องบอกเลยนะครับว่าใบหน้าของผู้หญิงในประเทศนี้ก็เป็นใบหน้าที่ชายไทยหลายคนนั้นใฝ่ฝัน พวกเธอเป็นสาวฝรั่งที่มีหน้าคมและผมสีทอง แต่หากใครที่สนใจสาวในประเทศแอลเบเนีย ก็จำเป็นจะต้องเก็บเงินและเดินทางไกลกันหน่อยนะครับ เพราะว่าประเทศนี้อยู่ห่างจากไทยประมาณ 10,400 กิโลเมตร บอสเนียและเฮอร์เซโกวีนา บอสเนียและเฮอร์เซโกวีนานะครับมีประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง การสร้างชาติหลังสงครามนั้นก็ยังคงเป็นความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดทำให้เศรษฐกิจไม่สามารถฟื้นตัวได้เต็มที่ ข้อมูล GDP ต่อหัวประชากรอยู่ที่ประมาณ 6,500 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับการว่างงานเนี่ยก็สูงมากๆ และการพัฒนาภาคอุตสาหกรรมที่ช้าทำให้ประชากรส่วนใหญ่นะครับจำนวนมากต้องอพยพไปทำงานในต่างประเทศสำหรับสาวในประเทศนี้พวกเธอก็มีผิวพรรณที่ขาวผ่องใบหน้าสวยใสตามสไตล์สาวยุโรป ซึ่งถ้าถามว่าสาวบอสเนียเนี่ยนะครับพวกเธอสวยแค่ไหนคุณผู้ชมก็ลองดูคลิปนี้และตัดสินใจเอาเองเลยนะครับว่าพวกเธอนั้นสวยมากหรือเปล่า จอร์เจีย สำหรับจอร์เจียเนี่ยแม้จะมีทรัพยากรธรรมชาติที่มากมาย แต่เศรษฐกิจของประเทศก็ยังคงอยู่ในระดับต่ำ ประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังคงพึ่งพาการเกษตร และการท่องเที่ยวเป็นรายได้หลัก ข้อมูล GDP ต่อหัวของประชากรเนี่ยก็อยู่ที่ 4,700 ดอลลาร์ ปัญหาทางการเมืองและความขัดแย้งกับรัสเซียทำให้เศรษฐกิจของจอร์เจียยังคงหยุดนิ่งสำหรับสาวๆในประเทศจอร์เจีย พวกเธอก็มีใบหน้าออกไปทางแขก ผิวขาว ตาคม ซึ่งก็น่าจะถูกอกถูกใจชายไทยหลายคนอย่างแน่นอน และถ้าหากใครที่ชอบสาวจอร์เจียก็ต้องบอกเลยนะครับว่าพวกคุณกำลังเผชิญกับปัญหาระยะทางอยู่ เพราะว่าจอร์เจียอยู่ห่างจากไทยประมาณ 8,300 กิโลเมตร มาซิโดเนีย สำหรับมาซิโดเนียนะครับเป็นประเทศเล็กๆในคาบสมุทรบอลข่านที่มีเศรษฐกิจค่อนข้างอ่อนแอ อัตราการว่างงานก็สูง และการพึ่งพาการส่งออกสินค้าเกษตรเป็นปัจจัยที่ทำให้ประเทศนี้ต้องเผชิญกับปัญหาทางเศรษฐกิจ ส่วนข้อมูลของ GDP ต่อหัวประชากรมาซิโดเนียเนี่ยครับก็อยู่ที่ประมาณ 5,800 ดอลลาร์สหรัฐ การพัฒนาภาคอุตสาหกรรมก็ยังคงอยู่ในระดับต่ำ และการคอร์รัปชันยังคงเป็นปัญหาหลักในประเทศนี้ ส่วนสาวๆในประเทศนี้ก็จะมีความสวยเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ผิวพรรณดี หน้ามน ปากนิด จมูกหน่อย สำหรับใครที่ชอบผู้หญิงสไตล์นี้ต้องบอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดสาวมาซิโดเนียเด็ดขาด โคโซโว สำหรับโคโซโวเนี่ยเป็นประเทศใหม่ที่แยกตัวออกจากเซอร์เบีย การสร้างชาติหลังสงครามนั้นก็ยังคงเป็นภารกิจที่ยากลำบาก ทำให้เศรษฐกิจของโคโซโวยังคงอยู่ในระดับต่ำ ข้อมูล GDP ต่อหัวประชากรของโคโซโวนั้นก็อยู่ที่ประมาณ 4,200 ดอลลาร์ อัตราการว่างงานก็สูงมาก โดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชน และการพัฒนาประเทศก็ยังคงอยู่ในช่วงเริ่มต้น แต่สำหรับสาวๆในประเทศนี้พวกเธอก็มีใบหน้าที่คม และความสวยนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นความสวยสไตล์สาวฝรั่งเลยก็ว่าได้ สำหรับใครที่ชอบสาวฝรั่งหรือว่าผู้หญิงชาวยุโรปนะครับเป็นทุนเดิมอยู่แล้วต้องลองศึกษาดูสาวๆในประเทศนี้นะครับแต่ก็ค่อนข้างที่จะยากหน่อยเพราะว่าคนในประเทศนี้ไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษกัน ก็อาจจะทำให้สื่อสารกันลำบากนิดหน่อย เซอร์เบีย สำหรับเซอร์เบียเนี่ยเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน แต่เศรษฐกิจของประเทศก็ยังคงมีปัญหาจากการคอร์รัปชันและการว่างงานที่สูง โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบท ซึ่งข้อมูล GDP ต่อหัวของประชากรเซอร์เบียอยู่ที่ประมาณ 7,200 ดอลลาร์ เศรษฐกิจก็ยังคงพึ่งพาการส่งออกสินค้าเกษตร และการฟื้นฟูจากสงครามก็ยังคงเป็นภารกิจใหญ่ ส่วนสาวๆของเซอร์เบียเนี่ยนะครับ พวกเธอก็จะมีความสวยเป็นแบบเดียวกันกับประเทศโคโซโวที่ผมเพิ่งจะพูดไปในอันดับที่ 7 เนื่องจากทั้งสองประเทศนี้เคยเป็นประเทศเดียวกันมาก่อน และเพิ่งจะแยกออกจากกัน แต่ความสวยของผู้หญิงก็เรียกได้ว่าไม่แพ้กันเลย เพราะว่าพวกเธอนั้นก็เป็นสายเลือดเดียวกัน มอนเตเนโกร สำหรับมอนเตเนโกรเนี่ยนะครับก็เป็นประเทศเล็กๆในคาบสมุทรบอลข่านที่เศรษฐกิจยังคงพึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นหลัก แต่การพัฒนาด้านอื่นๆนั้นก็ยังคงอยู่ในระดับต่ำทำให้ประชากรจำนวนมากต้องเผชิญกับความยากจน โดยข้อมูล GDP ต่อหัวประชาชนนั้นอยู่ที่ประมาณ 7,500 ดอลลาร์สหรัฐ อัตราการว่างงานก็ยังคงสูง และความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจก็ยังคงเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศสำหรับความสวยของสาวๆในประเทศนี้เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์มาก พวกเธอมีใบหน้าที่สวย ตาคม ปากนิดจมูกหน่อย แต่จะว่าไปพวกเธอก็สวยไม่แพ้กันกับสาวเซอร์เบียเลยนะครับ เพราะว่าเป็นประเทศบ้านใกล้เรือนเคียง และหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบสาวโซนยุโรปเนี่ยผมเชื่อเลยนะครับว่าความสวยในลักษณะนี้น่าจะถูกอกถูกใจชายไทยหลายคนอย่างแน่นอน อาร์เมเนีย สำหรับอาร์เมเนียนะครับเป็นประเทศที่เผชิญกับปัญหาทางเศรษฐกิจมานานหลายปีแล้ว เศรษฐกิจที่พึ่งพาการเกษตรและการขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติทำให้ประชากรจำนวนมากต้องเผชิญกับความยากจน ส่วนข้อมูล GDP ต่อหัวประชาชนอยู่ที่ประมาณ 4,000 ดอลลาร์สหรัฐ ปัญหาการว่างงานและการอพยพของประชากรนั้นก็ยังคงเป็นปัญหาหลักของประเทศนี้ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศที่ยากจน ความสวยงามของสาวๆในประเทศนี้ก็ไม่เป็นสองรองใคร พวกเธอมีใบหน้าที่สวยคมเหมือนกับสาวอาหรับ มีตาสีฟ้า ผิวพรรณขาวผ่อง ซึ่งผมเชื่อเลยนะครับว่าสาวๆในประเทศนี้น่าจะถูกอกถูกใจชายไทยหลายคนอย่างแน่นอน แต่ถ้าหากคุณเนี่ยสนใจสาวอาร์เมเนียก็จำเป็นจะต้องฝึกภาษาไปสักนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้สื่อสารกันรู้เรื่อง เพราะการที่เราจะไปจีบสาวก็จำเป็นจะต้องเข้าใจกันซะก่อน ไม่อย่างนั้นอาจจะเป็นการเดินทางไปเสียเที่ยวก็ได้ เบลารุส สำหรับเบลารุสนั้นนะครับก็มีเศรษฐกิจที่ค่อนข้างปิดและก็ได้รับผลกระทบจากการคว่ำบาตรจากประเทศตะวันตกรัฐบาลมีอำนาจควบคุมเศรษฐกิจอย่างเข้มงวดส่งผลให้การเติบโตทางเศรษฐกิจนั้นช้าและไม่ยั่งยืนซึ่งสภาพทางเศรษฐกิจประชากรส่วนใหญ่นั้นก็ยังคงมีรายได้ต่ำและมีปัญหาการว่างงานสูงการขาดความโปร่งใสในการปกครองทำให้เศรษฐกิจไม่สามารถพัฒนาไปได้อย่างเต็มที่และเป็นปัญหาหลักของประเทศนี้แต่สำหรับความสวยของสาวๆในประเทศเบลารุสนั้นนะครับผมก็ไม่มีอะไรจะอธิบายแล้วเอาเป็นว่าคุณผู้ชมลองดูคลิปนี้และแสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะครับว่าสาวๆเบลารุสในสายตาของคุณผู้ชมนั้นเป็นยังไงกันบ้างพวกเธอสวยหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเอาไว้กันได้นะครับและเช่นเดียวกันกับประเทศที่แล้วที่ผมได้บอกไปคือถ้าคุณผู้ชมเนี่ยจะจีบสาวต่างชาติก็จำเป็นจะต้องฝึกภาษากันก่อนซึ่งสำหรับคนที่อยากจะจีบสาวเบลารุสนะครับก็จำเป็นที่ต้องฝึกภาษาด้วยเพราะว่าสาวในประเทศนี้ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษก็อาจจะทำให้เรานั้นสื่อสารกับพวกเธอไม่รู้เรื่อง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับประเทศยากจนแต่มีสาวสวยที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้จะเห็นได้เลยว่าแม้แต่ในทวีปที่เจริญรุ่งเรืองอย่างยุโรปก็ยังมีประเทศที่ต้องเผชิญกับความยากจนและความท้าทายทางเศรษฐกิจซึ่งความจนเหล่านี้ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของประชาชนเท่านั้นแต่ยังทำให้การพัฒนาเศรษฐกิจในอนาคตกลายเป็นเรื่องที่ยากลำบากด้วยการทำความเข้าใจถึงสาเหตุและผลกระทบของความยากจนในประเทศเหล่านี้จึงเป็นสิ่งสำคัญในการแก้ไขปัญหาและก็พัฒนาอย่างยั่งยืนเอาล่ะครับเรื่องราวโดยประมาณนี้หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีกต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ